สวัสดีครับทุกท่านมาพบกับช่อง ไลฟ์สไตล์ชัยทักอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับได้รับคำถามนะครับทาง Facebook ทาง YouTube นะครับ ถามว่าถ้าเกิดเราจะลบ Application นะที่เราไม่ใช้แล้ว หรือ Application ที่ที่เราจะติดตั้งใหม่นะครับก็คือลบการติดตั้งไปเลยนะครับ เราจะต้องไปลบตรงไหนยังไงนะครับซึ่ง วันนี้เราจะมีวิธีการนะครับง่ายๆนะครับในการลบโดยของผมนี่ใช้เป็น แอนดรอย นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ ด้วยเหตุผลแล้วแต่เนาะเราอาจจะอยากจะ ใช้แอปตัวใหม่เพื่อเพิ่มพื้นที่หรืออาจจะลบแอปตัวนี้เสร็จแล้วก็แอปตัวใหม่ลงให้พื้นที่ว่างก็แล้วแต่เนาะวันนี้ง่ายๆนะครับก็จะยกตัวอย่างแล้วก็ทำตามนี้รับรองว่าทำได้แน่นอนนะครับ อันดับแรกนะครับของเราก็จะเป็นในเรื่องของ แอนดรอย นะครับก็สิ่งแรกที่เราจะเข้ามาเลยนะครับ อันดับแรกให้เรามาที่ตัวตั้งค่าตัวนี้นะครับ กดเข้าไปที่ตั้งค่าเลยนะครับ หลังจากที่เราตั้งค่าเสร็จปั๊บเห็นไหมครับให้เราสังเกตดูตัวแอปนะครับมันจะมีเราเลื่อนหานะครับ แล้วมันจะมี Application อยู่ตรงนี้ใช่ไหมแล้วกดไปที่ Application เลยนะครับ เมื่อเรากดไปที่ Application เสร็จปั๊บครับให้เราเลือกนะครับ Application ที่เราลงนะครับเพื่อที่เราจะจะทำการลบมันออกนะครับทำการลบมันออกนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับทีนี้เรามาดูสมมติเราเลื่อนเราจะลบ Application ตัวไหนออกนะครับลบออกจากการติดตั้งเลยนะครับ แต่เปิดดูนะ อ่าอย่างเช่นนะครับเรามา ดูตัวนี้อ่ะสมมตินะครับเดี๋ยวให้ดูนะคร่าวๆอ่ะเรากดมาที่ไลน์สมมตินะครับไลน์เต็มสมมตินะสมมติไลน์เต็มแล้วเราจะลงไลน์ใหม่หรือว่าเราจะลบเอาเพื่อเอาพื้นที่เพิ่มนะครับ พอเรากดเข้ามาไลน์ใช่ไหมครับให้เรามาดูที่นะครับเราหาลบการติดตั้งเห็นไหมที่อยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับนี่ครับ เรากดเข้าไปแค่ว่าลบการติดตั้งครับมันก็จะบอกว่า ต้องการถอนการติดตั้งแอปนี้หรือไม่ถ้ากดแล้วกดตกลงครับมันก็จะลบไปเลยถ้ากดยกเลิกนะครับมันก็จะไม่ลบนะครับก็ลองลองลองทำตามนี้ดูนะครับ เพื่อเห็นภาพที่มันชัดเจนนะครับเราดูอีกครับว่าเราจะลบตัวไหนสมมติเราจะลบตัวตัวโน้ตตัวนี้นะครับกดเข้าไปครับแล้วมันจะมีปุ่มที่อยู่ข้างล่างตรงนี้ครับสีดำๆตรงล่างเลยแล้วกดเข้าไปลบการติดตั้งมันก็จะถามตอนต้องการถอนการติดตั้งแอปนี้หรือไม่นะครับถ้าเราตกลงปุ๊บเนี่ยนะครับมันก็จะถอนการติดตั้งให้เราเลยนะเห็นไหมฮะง่ายๆไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับเนี่ย บางคนก็อยากจะลบตัวที่มันหนักๆหน่อยสมมติ TikTok สมมตินะครับอันนี้สมมติ TikTok เราจะลบนะครับมันก็จะมี ลบการติดตั้งตรงนี้ได้เห็นไหมฮะมันก็จะมีการตกลงให้เราลบเราก็สามารถลบออกมาได้เลยนะครับ แต่วันนี้เราก็จะเพิ่มในการ นอกจากการลบเสร็จนะครับเราก็จะมาล้างแคทหรือล้างขยะนะครับมันจะมีคำว่าที่เก็บอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมมันจะมีคำว่าแคทอยู่ไหมครับตรงนี้ครับ แล้วก็ลบแคทไปเลยนะครับเห็นแคทตรงนี้มันก็จะหายเป็นศูนย์เห็นไหมครับนี่นะครับนี่คือการลบขยะเหมือนกัน แต่โทรศัพท์เพิ่มขึ้นมานะครับ ก็ลองเข้าเข้าไปทำกันดูเนาะเพราะว่ามันก็เป็นอะไรที่มันมันมันไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับ ก็เราก็สามารถที่จะทำทำมันได้อยู่แล้วนะครับ ก็มั่นใจนะครับว่าข้อมูลตรงนี้สามารถทำทุกท่านนะครับ สามารถลบ Application ที่เราไม่ต้องการออกจากเครื่องนะครับ แล้วก็จะทำให้เครื่องเรา มีพื้นที่เพิ่มมากขึ้น หรืออาจจะลงแอปใหม่อะไรก็แล้วแต่ตามที่เราสะดวกกันเลยนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามช่องไลฟ์สไตล์ชัยทัศน์ตอนนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และพบกันคลิปใหม่นะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับคำถามนี้นะครับ สวัสดีครับ